วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก นี่คือการต้ม ต้ม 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 ต้มน้ำ น้ำซุปนะครับ กระดูกหมูชั้นดี นะครับ ที่ได้ยินนี่คือเสียงตำกระเทียมนะครับ กระเทียมเจียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการเจียวกระเทียมครับ เพื่อความอร่อยสมบูรณ์แบบ ในการทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก สไตล์ by เชฟ เชฟอะไรดี เชฟ เชฟทำกันกินกันเองครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับ เส้นเล็กครับ ถั่วงอกหมูสับ ลูกชิ้นนะครับ เตรียมตัวลง หม้อได้ นะครับ สักครู่ อืม หอมมาก อืม กระเทียมก็ต้องเจียวเองนะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ ไม่เหม็นหืน ใครจะมองว่าเป็นไม่ใช่ อ่า ต้มจืดฟักนะครับ ดูดีๆครับ หัวไชเท้า กระดูกน้ำซุปครับ อืม อย่าคิดว่าผมทำแกงจืดนะครับ ไม่ใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยว น้ำใส นะครับ น้ำใส ครับ เตี๋ยวหมูครับ หมูสับนะครับ ใน กินกันในครอบครัวครับ หกเจ็ดคนสบายนะครับ ครอบครัวใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจียวกระเทียมแล้วครับ ดูงบประมาณนะครับ หัวไชเท้า หนึ่งหัวนะครับ พร้อมด้วยหอมผักชี สิบกว่าบาทก็มาสิบห้าบาทนะครับ กระดูกประมาณเจ็ดสิบบาทโลหนึ่งนะครับ เส้น ลูกชิ้น แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็หมูสับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ผักเนี่ยฟรีมีอยู่ในตู้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะ เจียวกระเทียมเจียว หอมมาก แม่ครัว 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 อืม นี่ โอ้ กระเทียมเจียว ครับ แม่กลิ่นหอม ครับอุปกรณ์ ราคาย่อมเยาครับ ผมกินกันประมาณสิบคนครับที่บ้าน ครับ กระเทียมเจียวครับลงมาแล้วครับ หอมครับ ทำไมโทรศัพท์ไม่พัฒนาให้กลิ่นเกินมันทะลุไปในโทรศัพท์ได้แล้ว จะได้กลิ่นแบบ หอมรันจวนใจมากเลยครับ หอม โอ้ นี่ครับ กระเทียมกำลังเดือดเลยครับ ปุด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  หอมมาก กลิ่นหอมรันจวนใจ ตื้อดื้อดื้อตื้อดึงดึง หอม โอ้โห กำลังจะเหลืองแล้วครับ หอมมากๆ หลังจากนั้นก็กระเทียมเจียวได้ที่ขึ้นมานะครับส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับมะนาวเราใช้แทน น้ำส้มสายชูกลั่นนะครับ มีน้ำตาลนะครับอันนี้ พริกป่นน้ำปลาน้ำตาล นะครับ อันนี้ก็เตรียมน้ำลวกเส้นนะครับ แล้วก็มีขนมหวานนะครับลอดช่องนะครับไม่ใช่วัดเจดนะครับลอดช่องจันทบุรีครับ ลอดช่องจันทบุรีอำเภอเมืองครับ เจ้าที่อร่อยที่สุดในจังหวัดจันทบุรีครับอันนี้ confirm ได้ครับไม่ใช่วัดเจดนะครับ ครับใกล้เวลา mix รวมส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะครับปื๊ดครับ ใกล้เวลา mix รวมส่วนผสม นะครับ รูปร่างหน้าตาจะออกมาอย่าง น่ากินครับ confirm นะครับ ครับอันนี้ก็จะลวกเส้นแล้วครับ จะลวกเส้นแล้วเอ้ยเอ้ย ครับท้องก็ร้องจอกจอกเราข้าวกลางวันยังไม่ได้ทานเลยเอามาครับ ลวกเสร็จไปไหนต่อนี่ครับ กระมังมี น้ำมันกระเทียมเจียวครับเราคลุกไว้เพื่อไม่ติดครับเส้นไม่ให้เส้นติดนะครับ ใส่ไปครับ หมดถุงเลยต้องหมดถุงเลยนะครับ เหตุผลนะครับทำไมถึงต้มรวมอย่างนี้เพราะว่าถ้าใส่กระชอนแล้วก็ลวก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 มันเสียเวลาครับเพราะว่าครอบครัวใหญ่ครับมีเป็นกินกันประมาณสิบกว่าคนนะครับ อันนี้ก็ต้องมาอ่าน้ำสะอาดอีกรอบนึงนะครับล้างน้ำสะอาด ครับพออ่าลวกเส้นล้างเส้นด้วยน้ำสะอาดแล้ว ก็นำมาคลุกเคล้ากับ กระเทียมน้ำกระเทียมเจียวนะครับออกมาก็จะเป็น ได้หน้าตาประมาณนี้ครับน่ารับประทาน เตรียมตัวมิกซ์ส่วนผสมลงชามได้ ครับส่วนผสมลูกชิ้นลงไปแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกอ่าพ่อแม่พี่น้องที่รับชมทางช่องทนายกอบนะครับว่า ถ้าเรากินข้างนอกนะครับผมสิบกว่าคนนะครับสิบ สิบ สิบสองคนนะฮะถ้าตกก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ชามละห้าสิบบาทหกร้อยบาทอันนี้ลงทุนไม่เกินสามร้อยบาทครับ แถมเบิ้ลได้อีกไม่จำกัดนะครับ ครับบทสรุปหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ครับขออนุญาตทานก่อนนะครับสวัสดีครับ